ทายทักชาวลัคนาราศีมังกรแม่มดซาร่าขอเชิญองค์ครูเปิดพลังงานที่น่าสนใจให้คุณมังกร ในช่วงครึ่งหลังของกรกฎาคม67 มีพลังงานอะไรที่โดดเด่นบ้าง เงินงานความรัก ขอบคุณรีวิวใหม่ๆนะคะ ในห้องรวมรีวิวช่องตอตอแม่มดซาร่านะคะ แล้วก็ขอบคุณนะ800 กว่ารีวิวนะคะ ก็ลองไปอ่านสัก10รีวิว ถ้าคุณมังกรอยากรู้นะ ก็เอารูปมา ใบแรกนะคะ ตัวแทนของคุณมังกรนะ Queen of Pentacles คุณมังกรบางคนอาจจะกำลังเครียดเรื่องเศรษฐกิจนะคะ ค่าเลี้ยงดูหนี้สินทรัพย์สินนะ ครอบครัวนะคะ ได้หมดนะหรือเรื่องงานก็ได้นะคะ อยากได้งานที่ดีกว่านี้ก็ได้นะ Knight of Swords ถ้าในแง่ของความสัมพันธ์ ชาวลัคนาราศีมังกรบางคนนะคะ อาจจะมีปัญหากับคนที่คุยอยู่คบอยู่นะ ปากเสียงเรื่องอะไร เจ็ดดาบ มีใครบางคนนอกลู่นอกทางนอกแทร็กนะ จับโป๊ได้ก็ได้นะคะ แอบไปคุยกับใครใหม่ๆ หรือมีมือที่สามเข้ามา โดยที่เขาอาจจะเปลี่ยนไปสักระยะหนึ่งแล้ว ไปถามหาความจริงนะ หรือไปจับโป๊ได้ มีปัญหาปากเสียงขึ้นมาทันทีเลยนะคะ Page of Wands มือที่สามมาด้วยงาน เด็กกว่านะคะ เป็นเด็กที่เจอกันด้วยงาน หรือการเรียนก็ได้ ลูกน้องรุ่นพี่นะคะ รุ่นน้องนะ เจ้านายลูกน้องนะคะ ได้หมด อาจารย์ลูกศิษย์ได้หมดนะคะ เป็นพลังงานของเข้ามาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วเขาจะต้องเปลี่ยนไปกับชาวลัคนาราศีมังกรมาระยะหนึ่งแล้ว The Devil และเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะของ with benefit ด้วยนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแต่ไม่มีสถานะ หรือชาวลัคนาราศีมังกรนี่แหละ ที่ตกเป็นคนที่อยู่ในเงามืดซะเองที่แม่มดพูดถึงคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคุณมังกรโดยที่รู้ตัวเมื่อสายหรือยังไม่รู้ตัวแต่ว่า เขาเรียกว่าสงสัยนะ รู้สึกลับๆล่อๆ มีความไม่ชัดเจนนะคะ ใบที่ 6 The Fool รู้แล้วแต่อาจจะยังไม่บอกไม่พูดแต่ ไม่รู้จะจัดการยังไงกับตัวเองมากกว่า นะ จะถามตรงเลยไหม หรือ ดูไปก่อน สืบต่อ ส่องต่อ หรือยังไงนะคะ ไปต่อหรือพอแค่นี้ก็ได้ นะ เพราะว่าถ้าพูดมีปัญหาแน่ นะคะ ปากเสียงแตกหักแน่ นะ ใบที่ 7 Knight of Cups คือ ถ้าไปถาม หรือว่า อะไรก็ตามแต่ เขาก็จะมีเขาเรียกว่ามีวาทะที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าโอเค ก็คงจะไม่มีอะไรมั้งนะ แต่ในพฤติกรรมการแสดงออกน่าจะลับๆล่อๆพอสมควรนะคะ มามาไปไปหายหายตอบช้าไม่ตอบนะ อยู่ๆก็โผล่มาแล้วก็มาทำดีอะไรอย่างนี้นะคะ รักทางไกลแอปหาคู่รักจากโซเชียลนะ ระวังต่างชาติต่างเมืองต่างภาษาต่างประเทศระวัง นะคะ ห้าไม้เท้า บางคู่ของชาวลัคนาราศีมังกรอาจโดนเทเลยนะ เราเทเขาเขาเทเราได้หมดนะคะ ด้วยพลังงาน ไม่ชัดเจนมีการซ้อน จืดจางห่างหายเทเปลี่ยนไม่เหมือนเดิม บล็อก นะคะ คุณอาจจะโดนบล็อกนะเจ็ดไม้เท้านะคะ หรือชาวลัคนาราศีมังกร บล็อกเขาก็ได้ ถ้าไม่บล็อกก็เงียบเทซะอย่างนั้นเลยนะ อยู่ๆหายไปเลยนะคะ อ่ะ ใบสุดท้าย Page of Cups มีเด็กเข้ามาบริหารเสน่ห์กับเขานะคะ หรือเขาอาจจะเด็กกว่าเราแล้วก็ยังไม่ได้ปักหมุดปักธงแต่เราดูจริงจังอะนะ เอาล่ะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้น แล้วคนที่ใช่นะจะไม่งงด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่อยากรู้ก็เอารูปเข้ามาแล้วกันนะ ถามครูให้นะคะ ครูแม่มดซาร่ามีอะไรอยากเตือนสติคุณมังกรนะคะ เขาคบซ้อนนี่ ให้ระวังคนที่มีครอบครัวแล้วนะ หรือคุณมังกรอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ซะเองก็ได้นะคะ พลังงาน จับโป๊ะได้หรือโดนจับโป๊ะได้ นะคะ เอาล่ะ นี่คือพลังงานของคุณมังกรใน EP นี้ทรงออกทาง Relationship นะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกร ส่งพลังให้นะคะ แม่มดส่งพลังให้ขอให้คุณผ่านพ้นให้ได้นะ ขอให้คุณมังกรที่ดูคลิปนี้อยู่ เฮงเฮงปังปังรวยรวยสมพรปากแม่นะ ขอให้คุณโชคดี โอมนมัสศิวะ